มาครับวันนี้ช่างกุญแจชินมารีวิวการแก้ไขงาน ตัวนี้เป็น Mazda 3 นะครับ เป็นรุ่นปี 2008 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามีไฟอีโมกระพริบกระพริบ มีกุญแจแต่ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ช่างกุญแจเอชินวิ่งมาบริการถึงที่เช็คอาการแก้ไขให้ตรงจุดก็สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ตอนนี้เราได้แก้ไขนะครับ ลบโปรแกรมอีโมใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับเคลียร์โค้ดทั้งหมดนะครับมา ทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลอง test สตาร์ทดูนะครับ ตอนนี้มีกุญแจ 2 ดอกแล้วนะครับสังเกตเราลงโปรแกรมใหม่เป็น 2 แล้วนะครับ เสียบเข้าไป IG on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ อันที่ 2 นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อโทรมาครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ตามเบอร์นี้เลยครับ 0838978964 ขอบคุณครับ